ลมหนาวพัดกระโชกแรงบนยอดภูทับเบิก แสงไฟจากบ้านพักนักท่องเที่ยวส่องสว่างเป็นหย่อมๆ ท่ามกลางความมืดมิดของยามค่ำคืน ถนนสายขึ้นภูทับเบิก คดเขียวราวกับงูเลื้อย ถนนที่สวยงามแต่แฝงด้วยอันตราย ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อธันวา ผู้มีใจรักการท่องเที่ยวและชอบผจญภัย ตัดสินใจที่จะขับรถขึ้นไปชมดาวบนภูทับเบิกในคืนนี้ อากาศดีขนาดนี้ไม่ขึ้นไปได้ไง ธันวาพูดกับตัวเอง ธันวาเป็นคนต่างจังหวัด เขาเคยมาเที่ยวภูทับเบิกหลายครั้ง แต่ไม่เคยขึ้นมาในช่วงกลางคืน เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับความลี้ลับบนถนนสายนี้มาบ้าง แต่ก็ไม่เคยสนใจ เรื่องผีก็แค่เรื่องเล่า ธันวาคิด ธันวาขับรถขึ้นไปตามถนนอย่างช้าๆ เพราะถนนแคบและคดเคี้ยว มองเห็นเพียงแสงไฟจากรถคันข้างหน้า และแสงไฟจากบ้านพักนักท่องเที่ยวเป็นระยะระยะ ยิ่งสูงขึ้นไป อากาศยิ่งหนาวเย็นลง หมอกลงจัดจนแทบมองไม่เห็นทาง วันนี้หมอกเยอะจัง ธันวาพึมพำ ขณะที่ขับรถผ่านโค้งอันตรายแห่งหนึ่ง จู่ๆ ไฟหน้ารถของธันวาก็เกิดดับลงในทันที เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ธันวาอุทานด้วยความตกใจ เขารีบเหยียบเบรกและจอดรถข้างทาง พยายามเปิดไฟหน้าอีกครั้ง แต่ก็ไร้ผล ไฟหน้ายังคงดับมืดสนิท สงสัยไฟเสียแน่ๆ ธันวาคิด ธันวาลงจากรถเพื่อตรวจสอบดู เขามีไฟฉายติดรถมาด้วย ไฟขาดไปข้างหนึ่ง ธันวาบอกตัวเอง เขาพยายามเปลี่ยนหลอดไฟ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นอะไรเลย หนาวก็หนาว มืดก็มืด ธันวาบ่น ในขณะที่ธันวากำลังพยายามซ่อมรถอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง สู้ สู้ เสียงคล้ายกับเสียงลมพัดผ่าน ลมอะไรวะ ทำไมถึงดังขนาดนี้ ธันวาสงสัย เขาเงยหน้าขึ้นมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากหมอกหนา เสียงสู้ สู้ ยังคงดังอยู่ ธันวาเริ่มรู้สึกขนลุก เหมือนมีคนมาเป่าหู ธันวาคิด ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียง หนาวไหม เสียงเหมือนกระซิบเบาๆ ข้างหู ธันวาสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ เขาหันไปรอบๆตัว แต่ก็ไม่เห็นใคร ใครนะธันวาตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบ เสียงสู้ สู้ ยังคงดังอยู่ เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง หนาว หนาว ธันวาเริ่มรู้สึกหนาวขึ้นมาจริงๆ ไม่ไหวแล้วต้องรีบไปจากที่นี่ ธันวาคิด เขาตัดสินใจรีบกลับขึ้นไปบนรถ ในขณะที่เขากำลังจะเปิดประตูรถ จู่ๆ เขาก็เห็นเงาตะคุ่มคุมปรากฏขึ้นข้างรถ เงาตะคุ่มคุมนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ธันวามองเห็นเงาของชายคนหนึ่ง เงาของชายคนนั้นสวมชุดดำ ผมยาว ปลกบ่า ใบหน้าซีดเสียว หนาว มาก ช่วยด้วย เงาชายคนนั้นพูด เสียงของเขาแหบแห้ง ราวกับคนป่วย ธันวาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ
เขาพยายามเปิดประตูรถ แต่ประตูรถกลับเปิดไม่ออก ล็อก ธันวาตะโกน เงาชายคนนั้นหัวเราะเยาะ เจ้ามาเล่นกับข้า เงาชายคนนั้นพูด ธันวาพยายามทุบกระจก แต่กระจกก็ไม่แตก ไม่ ธันวาครวญคราง เงาชายคนนั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ข้าต้องการเพื่อน เงาชายคนนั้นพูด ธันวาพยายามดิ้นรน แต่ก็ไร้ผล เงาชายคนนั้นจับแขนของธันวา ความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้ามาในตัวของธันวา ธันวาเริ่มรู้สึกหมดแรง ไม่ ธันวาพยายามร้อง แต่เสียงของเขาหายไป รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุรถเสียหลักตกลงไปข้างทางบนถนนภูทับเบิก เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถของธันวาอยู่ในสภาพที่เสียหายอย่างหนัก ในรถพบศพของธันวา เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ จากการตรวจสอบพบว่ารถของธันวาเสียหลักเนื่องจากอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบร่องรอยของการชนกับสิ่งใด และสิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรอยนิ้วมือเปื้อนน้ำแข็งบนกระจกหน้ารถ รอยนิ้วมือเหล่านั้นมีขนาดใหญ่กว่าปกติ เรื่องราวของถนนภูทับเบิกและธันวาถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ผู้คนในท้องถิ่นเชื่อว่า วิญญาณของชายชุดดำยังคงวนเวียนอยู่บนถนนสายนี้ พวกเขาเชื่อว่าชายชุดดำคือวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากความหนาว พวกเขาเชื่อว่าชายชุดดำต้องการเพื่อนร่วมชะตากรรม ถนนภูทับเบิกยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย ถนนที่อาจจะรอคอยคุณอยู่ เรื่องราวของถนนภูทับเบิกนั้นมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจ สภาพภูมิประเทศของภูทับเบิกนั้นมีความสูงชันและขดเขียวทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาว หมอกลงจัดทำให้ทัศนวิสัยไม่ดี ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ความเชื่อเรื่องวิญญาณในท้องถิ่นนั้นมีมานาน ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนสายนี้ยังคงวนเวียนอยู่
พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้ต้องการให้ผู้คนระมัดระวังในการขับขี่ สภาพอากาศบนภูทับเบิกหนาวเย็นตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว อุณหภูมิอาจติดลบได้ทำให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวและคิดไปต่างๆ นานา เรื่องเล่าปากต่อปากนั้นมีส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องราวต่างๆ ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาทำให้เกิดเป็นตำนานที่น่ากลัวและน่าสนใจ เรื่องราวของธันวากลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สอนให้ผู้คนระมัดระวังในการขับขี่บนถนนสายนี้ ลมหายใจสุดท้ายของธันวา เสียงกระซิบจากความหนาวเหน็บ ยังคงดังแว่วมาในความมืดมิดเสมอ หากชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ